สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ น่าสนใจมากๆ ในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานนะครับ คือเรื่องพระโพธิสัตว์
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่สำคัญมากคำว่าโพธิสัตว์เนี่ยมาจากโพธิที่แปลว่าการตรัสรู้ กับสัตวะ คือผู้คล้องอยู่หรือสิ่งมีชีวิต
อ๋อครับ
ก็จะหมายถึงผู้ที่ตั้งใจแน่วแน่เลยว่าจะตรัสรู้ ไม่ใช่เพื่อตัวเองนะคะ แต่เพื่อช่วยให้สรรพสัตว์ทั้งหมดเนี่ยพ้นทุกข์ไปด้วยกัน อันนี้เป็นหัวใจของมหายานเลยค่ะ
ซึ่งต่างจากเป้าหมายของพระอรหันต์ในเถรวาทที่จะเน้นการหลุดพ้นส่วนตนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ เหมือนมหายานจะเปิดกว้างกว่าว่าความเป็นพุทธะเนี่ย เป็นไปได้สำหรับทุกคนเลย
ถูกต้องครับ เขาเรียกว่าเป็นการเปิดให้พุทธภาวะเป็นของทุกคนได้ คล้ายๆ เปลี่ยนมุมมองจากที่ว่าต้องรีบหลุดพ้นออกไป เป็นยังอยู่ตรงนี้แหละ เพื่อช่วยคนอื่นก่อน
อืม
แรงขับเคลื่อนหลักๆ เลย ไม่ใช่การหนีทุกข์ของตัวเอง แต่เป็นโพธิจิตค่ะ คือจิตที่มุ่งมั่นจะตรัสรู้เพื่อคนอื่น อันนี้เกิดจากความกรุณาที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่เรียกว่ามหากรุณา น่าทึ่งมากครับ แล้วทีนี้อะไรคือ คำมั่นสัญญาหรือปณิธานที่เป็นแกนหลักของเส้นทางนี้แหละครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะที่เราจะคุยกันวันนี้ คือจตุรมหาปณิธาน หรือมหาปณิธาน 4 ประการ
จตุรมหาปณิธาน
ค่ะ เป็นคำปฏิญาณที่เป็นเหมือนอุดมคติหลักของชาวพุทธมหายานเลย มี 4 ข้อหลักๆนะคะ คือ 1. เราจะโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้สิ้น
โอ้ <laughs> ข้อแรกก็ยิ่งใหญ่แล้ว
ค่ะ ข้อ 2 เราจะละกิเลสทั้งหลายให้หมดสิ้น ข้อ 3 เราจะตั้งใจศึกษาพระธรรมทั้งหลายให้เจนจบ และข้อ 4 เราจะบำเพ็ญตนให้บรรลุถึงพุทธภาวะอันประเสริฐสุด
ขอเริ่มที่ข้อแรกเลยนะครับ โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้สิ้น สรรพสัตว์นี่มันนับไม่ถ้วนเลยนะครับ แล้วจะโปรดให้เส้นนี้มัน ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลย
ใช่ค่ะใช่ นี่แหละคือความพิเศษของข้อนี้ มันคือศูนย์รวมของมหากรุณาเลยค่ะ จุดที่น่าสนใจคือความย้อนแย้งในตัวมันเองเนี่ยแหละ การตั้งปณิธานว่าจะช่วยสิ่งที่นับไม่ถ้วนให้หมดสิ้น คือมันท้าทายความคิดเรามากๆ
ครับ
จุดประสงค์จริงๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องการทำให้สำเร็จแบบวัดผลได้นะคะ
อืม
แต่คือพลังของปณิธานนี้เองที่จะช่วยทลายกรอบความคิดเรื่องตัวเราของเรา แล้วก็บ่มเพาะความกรุณาที่มันไม่มีขอบเขต
อ๋อ
ไม่มีที่สิ้นสุดไม่เลือกว่าจะช่วยใคร
อ๋อ คือตัวเป้าหมายที่ดูเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันเปลี่ยนตัวเราเองในระหว่างทาง
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
การตั้งใจทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยแหละที่มันเปลี่ยนผู้ปฏิบัติเอง
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้ ข้อแรกเนี่ยมุ่งออกไปข้างนอกเนาะช่วยคนอื่น แต่ข้อ 2 กลับมาเรื่องข้างใน คือละกิเลสให้หมดสิ้น มันเชื่อมกันยังไงครับ หรือมันขัดกันไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะจริงๆ
อืม
แล้วการชำระตนเองในข้อ 2 เนี่ย ถือว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้ข้อแรกสำเร็จได้จริง
เพราะว่าถ้าจิตเรายังขุ่นมัว ยังมีกิเลสเยอะแยะ มันก็ยากที่เราจะไปนำทางหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ
ๆใช่ค่ะเหมือนต้องเคลียร์ตัวเองก่อน
ใช่ครับ
เปรียบเหมือนเราต้องลับเครื่องมือ คือลับจิตใจเราให้คม ให้พร้อมก่อน ถึงจะเอาไปใช้ทำงานใหญ่คือการโปรดสัตว์ได้
การลับเครื่องมือน่าสนใจครับ แล้วข้อ 3 ล่ะครับ ที่ว่าศึกษาพระธรรมให้เจนจบ อันนี้เข้ามาเสริมตรงไหนของการลับเครื่องมือนี้ครับ
ข้อนี้คือการพัฒนาส่วนของปัญญาค่ะ ให้มันไปด้วยกันกับกรุณาในข้อแรก
ปัญญาคู่กรุณา
ค่ะ ไม่ใช่แค่ว่ารู้ธรรมะเยอะๆนะคะ แต่เป็นการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าอุบายโกศล
อุบายโกศล
คือความฉลาด ความแยบคาย ในการเลือกใช้วิธีสอน วิธีช่วยเหลือคนที่แตกต่างหลากหลาย ให้เหมาะสมกับแต่ละคนแต่ละสถานการณ์ เหมือนเรามีเครื่องมือหลายชิ้น ก็ต้องรู้ว่าจะเลือกใช้อันไหนกับงานแบบไหนค่ะ
อ๋อครับ มีทั้งกรุณาข้อ 1 ชำระตนข้อ 2 แล้วก็มีปัญญามีอุบายข้อ 3 ทีนี้ก็นำมาสู่ข้อสุดท้ายคือบรรลุพุทธภาวะ อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดเพื่ออะไรครับ ถ้าสุดท้ายก็ต้องกลับมาช่วยคนอื่นอยู่ดี
ตรงนี้คือหัวใจสำคัญของมหายานเลยค่ะ การบรรลุพุทธภาวะเนี่ยไม่ใช่จุดสิ้นสุดเพื่อตัวเองนะคะ แต่มันคือการเข้าถึงสภาวะที่เรามีเครื่องมือครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด
เครื่องมือที่ว่าคือ
ก็คือทั้งพุทธปัญญา พุทธานุภาพ แล้วก็มหากรุณาที่มันไร้ขีดจำกัดจริง ๆ ค่ะ เพื่อที่จะย้อนกลับไปทำภารกิจในข้อแรก คือการโปรดสรรพสัตว์ให้สำเร็จได้จริง ๆ อย่างกว้างขวางที่สุด
อ๋อ มันเหมือนกับว่าไม่ใช่จบ แต่เป็นการอัปเกรดตัวเองเพื่อกลับไปทำภารกิจเดิมให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการเริ่มต้นภารกิจช่วยเหลือในเลเวลที่สูงสุดมากกว่าจะเป็นการจบการเดินทางค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเป็นวงจรชัดเจนเลยครับ เริ่มจากกรุณาข้อ 1 ผลักดันให้เกิดการชำระตน พัฒนาปัญญาข้อ 2 3 เพื่อไปสู่ศักยภาพสูงสุดข้อ 4 แล้วก็นำศักยภาพนั้นกลับมาเพื่อกรุณาข้อ 1 อีกครั้งในระดับที่สูงขึ้นไปอีก
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นวงจรที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเสมอ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอเป็นปณิธานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ในทางปฏิบัติจริง ๆ เขาปรับใช้หรือตีความกันยังไงบ้างครับ
ก็มีการตีความที่น่าสนใจหลากหลายเลยค่ะ อย่างในนิกายเซน เขาจะเน้นให้เราเผชิญหน้ากับความเป็นไปไม่ได้ของปณิธานเนี้ย ในปัจจุบันขณะเลย
เผชิญหน้ายังไงครับ
คือเปลี่ยนคำปฏิญาณที่ดูยิ่งใหญ่มากๆ ให้มันกลายเป็นการปฏิบัติเล็กๆ ที่จับต้องได้ในแต่ละวันนะคะ เช่น ถึงแม้เราจะยังโปรดสัตว์ให้หมดสิ้นไม่ได้ตอนนี้ แต่เราก็สามารถปฏิบัติต่อทุกคนที่เราเจอด้วยจิตที่ปรารถนาจะโปรดสัตว์ได้เสมอ เป็นการย่อส่วนอุดมคติลงมาสู่การกระทำจริงตรงหน้าเราเลย
เป็นวิธีที่ทำให้จับต้องได้มากขึ้นนะครับ แล้วถ้าในบริบทของไทยเราล่ะครับ ซึ่งเป็นเถรวาทเป็นหลัก มีอิทธิพลของแนวคิดโพธิสัตว์แบบนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะ มีสิ่งที่เรียกว่าการผสมผสานความเชื่อที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างที่ชัดมากๆเลยก็คือวรรณกรรมเรื่องพระมาลัย
อ๋อ พระมาลัยโปรดนรก
ใช่ค่ะ ถึงแม้ในเรื่องท่านจะเป็นพระอรหันต์ตามคติเถรวาท แต่บทบาทที่ท่านลงไปโปรดสัตว์ในนรกเนี่ย มีลักษณะคล้ายกับพระโพธิสัตว์ในมหายานมากๆ โดยเฉพาะพระกสิติครโพธิสัตว์
จริงด้วยครับ
อันนี้ก็สะท้อนว่าสังคมไทยเองก็รับเอาแนวคิดเรื่องหน้าที่ในการช่วยเหลือสรรพสัตว์แบบมหายานเนี่ยมาปรับใช้เพื่อตอบสนองความเชื่อความต้องการด้านความเมตตากรุณา การช่วยเหลือในสังคมเราเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าจตุรมหาปณิธานเนี่ยเป็นมากกว่าแค่คำปฏิญาณจริง ๆ นะครับ แต่เป็นเหมือนกรอบคิด แนวทางการดำเนินชีวิตที่ทรงพลังมาก ๆ ที่เน้นให้เราก้าวข้ามตัวเอง ก้าวข้ามข้อจำกัดเพื่อประโยชน์ของคนอื่นของส่วนรวม
ใช่เลยค่ะ พลังของอุดมการณ์นี้คือการเปลี่ยนมุมมองเราต่อความทุกข์ ให้มันกลายเป็นแรงผลักดัน เปลี่ยนความเข้าใจเรื่องความว่างหรือสุญญตา คือการเห็นว่าทุกสิ่งมันไม่มีตัวตนแท้จริงให้ยึดถือเนี่ย ให้เป็นบ่อเกิดของความกรุณาที่ไม่ยึดติด แล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายจากการหลุดพ้นคนเดียว ไปสู่การเดินทางร่วมกันของทุกชีวิตค่ะ
เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นคุณค่าของการตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองคิดกันดูนะครับว่า การที่เราตั้งเป้าหมายที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่เป้าหมายนั้นมันเป็นไปเพื่อสิ่งที่ดีงาม เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเองเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อมุมมอง แล้วก็การใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราตอนนี้ได้อย่างไรบ้างครับ